วันนี้ขอนำเสนอตัวฟรี สอง ตัวที่เก่งและดีมากๆนะครับ ซึ่งอยู่ในเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นเจ้าไมท่าที่ได้จากเนื้อเรื่องฟรีนะครับ แล้วก็เจ้าเฟคอลนักธนูระดับ Legendary ที่ได้เป็นรางวัล login จากการ login เจ็ด วันนะครับ ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเอง ซึ่งผมบอกได้เลยว่า สอง ตัวนี้นะครับเป็นตัวกำลังหลักสำคัญเลยนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้ reroll หาตัวทองนะครับ ก็คือเป็นแทงที่ดีที่สุด แล้วก็ตัวสายกายภาพยิงไกลที่ดีที่สุดนะครับณตอนนี้ สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนั่นเองนะครับ ความสามารถของเจ้าไมท่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูที่การอัพ rank นะครับที่ระดับ สาม ก็คือยืนพื้นเลยตัวนี้เป็นตัวที่มีค่าป้องกันกายภาพแล้วก็ค่าป้องกันเวทมนต์ค่อนข้างสูงนะครับ พลังโจมตีกายภาพก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ถือว่าไม่น้อยหน้าพวกสายโจมตี เอช พี ที่สูงแล้วก็ค่า speed ที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ ความสามารถที่ rank สามนะครับก็คือที่เลเวลสิบห้า สามารถอัพได้นะ จะมี skill สองสายก็คือสาย Survival กับสายการ์ดซึ่งผมแนะนำว่าช่วงแรกอ่ะไมท่านะครับมันจะยังมีค่าป้องกันไม่ค่อยสูงมาก ให้เลือกเป็นฝั่งขวาก่อนนะครับ ประกอบไปด้วยที่ rank หนึ่งก็คือ Cool Defense นะครับเป็น Passive ที่เมื่อมีพันธมิตรของเรานะครับอยู่ในระยะ สอง เมตรรอบตัวเนี่ยจะให้ Defense เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ตัว ปกติแล้วจะลงได้สูงสุดก็คือ ห้า ตัวรอบตัวไมท่าเนี่ยถ้าเกิดมี สี่ ตัวทำให้ Defense เพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และที่ rank สามนะครับฝั่งขวา Survival เช่นกันจะเป็นไมท่าชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่คล้ายๆกับ skill หลักของเจ้าไมท่าคือเป็นการพุ่งชนแล้วก็knock back ไป สอง สอง ช่องนะครับ เป็น Physical Damage Damage นะครับก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีระยะค่อนข้างไกล จริงๆแล้ว skill นี้ช่วยในการเคลื่อนที่ด้วย ถ้าเกิดมีศัตรูอยู่ในระยะนะครับที่ไกลที่สุดก็คือ สาม ช่องเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปหาศัตรูได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นท่าที่ดีมากๆ กินค่า cost นะครับ เอ็น อาร์ จี เกรดแค่ หนึ่ง แต่ว่ามี cool time มากถึง ห้า turn ก็ถือว่าใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับใน หนึ่ง Battle ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งการ์ดเดี๋ยวก็คือ rank หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น skill ที่ช่วงแรกผมไม่แนะนำให้อัพนะ ก็คือความสามารถมันจะเป็นการดึง damage นะครับที่เป็น physical เนี่ยจากพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ในระยะรอบตัว สอง ช่องเข้าหาตัวเองนะครับ ซึ่งเวลาเปิดใช้งานเนี่ย defense จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่ว่าจะใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่งราวหมายความว่าถ้าเกิดมีตัวที่รับ damage ตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปเนี่ย เจ้าไมท่ามันจะอึดไม่พอที่จะรับ damage นะครับ ส่วน skill สายการ์ดของ rank สามนะครับจะเป็น skill support ก็คือในระยะรอบตัวนะครับ สาม ช่องเนี่ยจะเป็นการ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของทุกคน แล้วก็จะมีการ buff นะครับในส่วนของ Attack ระดับ หนึ่ง กับป้องกันกายภาพระดับ หนึ่ง นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้ง สอง สายกายภาพและเวทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวที่เป็นเพิ่มป้องกันเฉพาะกายภาพอย่างเดียวนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งทีม ก็คือเป็นสายของ support ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้ ก็คือทั้ง heal ทั้งเพิ่ม buff นะครับอีกทั้งมีความสามารถเช่นเดียวกับ rank หนึ่งนะครับก็คือดูดความเสียหายกายภาพนะครับของทุกคนรอบตัว สอง ช่องเข้าหาตัวเองนะครับเป็นเวลา สอง turn นั่นหมายความว่าในช่วงต้นที่ไมท่ามันยังไม่ได้อึดมากๆนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องอัพฝั่งขวาก่อนเน้นการ์ดแล้วก็เน้นการเคลื่อนที่ ในขณะที่การรับ damage นะครับ แล้วก็การ buff ให้ทีมเนี่ยควรจะทำก็คือจะเป็นช่วงหลังแล้วที่จะไมท่าแบบอึดมากๆแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับในช่วงต้นเนี่ยผมจะเป็นด้านขวาก่อนทั้งสอง skill เลย แล้วก็ในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะ เวลาเต็ม max แล้วเพราะว่ามันต้องใช้ขั้นเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็คือ ยี่สิบห้า สามสิบห้า นะครับ สี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ด้วย skill ทั้งหมดที่ว่ามานะครับทำให้ไมท่าที่เลเวล สิบห้า ขึ้นไปนะครับ จะมีท่า skill ในการ knockback นะครับด้วยการ หนึ่ง ท่า แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าเคลื่อนที่บวกกับ knockback ได้ด้วย ซึ่งท่า knockback เนี่ยสำคัญมากๆนะเวลาไปเจอกับศัตรูที่มันมีพื้นที่ให้หล่นนะครับ มันจะผลักให้ตกผาได้ หรือไม่ก็ผลักพวกที่เป็นถังระเบิดนะครับ เข้าใส่ศัตรูได้ ถือว่ามีประโยชน์มากทั้งสองท่าเลย แล้วก็ passive ในการเพิ่ม defense นะครับ เมื่อคุณเล่น chapter หนึ่งไปนะครับ คุณจะได้อาวุธทองชิ้นแรกซึ่งเป็นของเจ้าไมท่าเลยนะ ที่เป็นดาบสีทองนะครับ ก็แนะนำให้อัพเลเวล ยี่สิบ ได้เลยนะครับ ก็จะได้ทั้ง status พวกที่สำคัญก็คือโจมตีกายภาพแล้วก็ป้องกันนะครับ ทั้งกายภาพแล้วก็เวท Max เอช พี รวมไปถึงความสามารถพิเศษนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีในด้านหน้าของเจ้าไมท่าแล้วก็ด้านข้างครับ ตัวที่เป็นป้องกันกายภาพจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุปกรณ์ป้องกันช่วงต้นนะครับ ให้ใช้เป็นระดับ rare ไปก่อนนะ ก็คือหมวกใบนี้ที่เพิ่มค่าป้องกันเวทมนต์นะครับ แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นสีทองในช่วงหลังได้ โดยที่ไม่ต้องอัพเลเวลก่อนนะครับ พวกของ rare เนี่ยเปลือง ต่อไปจะเป็นเจ้าเฟคอลตัวนี้จะเป็นนักธนูกายภาพนะครับ จริงๆนักธนูจะมีค่าพลังโจมตีตั้งต้นค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าเนื่องจากมันยังไม่มีอุปกรณ์เฉพาะของมันนะ ก็เลยดูน้อยไปหน่อย การอัพ rank นะครับของเจ้าเฟคอลนะครับ แนะนำว่าให้ใช้สายฝั่งซ้ายก่อนก็คือสาย burst นะครับ skill passive อย่างเจ้าดาราน่านะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีศัตรูนะครับ อยู่ในระยะ สอง ช่อง รอบตัวเจ้าเฟคอลนะครับ มันจะทำการเพิ่ม buff นะครับ เพิ่มค่า critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองเป็นเวลา หนึ่ง turn ซึ่งมันเป็นจุดเด่นของนักธนูนะครับที่ต้องรักษาระยะอยู่แล้ว ก็คือห้ามให้ศัตรูเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะครับ รักษาระยะไว้เพื่อเพิ่มค่า critical สาย burst เช่นเดียวกันนะครับที่ rank สามจะเป็นท่าโจมตีนะครับ เป็น physical damage นะครับ อันนี้ก็คือเป้าหมายเดียว หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี debuff พิเศษนะครับ ก็คือก่อนการโจมตีเนี่ยจะทำการห้ามหลบนะครับ หมายความว่าถ้าท่านี้เป็นท่าที่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ระยะโจมตีอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ช่องนะครับ แล้วก็มีระยะสูงต่ำนะครับ ต่ำกว่าได้ ห้า ช่อง สูงกว่าได้ สาม ช่อง ข้อเสียของ skill นี้ก็คือมี cooldown นานนะครับ คือใช้ได้ทีเดียวนะใน สาม turn แต่ว่าไม่กินค่า cost ตัวที่เป็น เอ็น อาร์ จี Gauge ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็น skill ของสาย Alert หรือว่า skill ตั้งป้อม เริ่มด้วย rank หนึ่งนะครับจะเป็น support ให้กับตัวเอง สามารถของ Move Climb แล้วก็ Jump นะครับก็คือการเคลื่อนที่การปีนป่ายขึ้นที่สูงนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นที่สูงได้ เกี่ยวกับความสามารถในการเคลื่อนที่ล้วนๆนะครับเป็น Mobility ถึงแม้จะมีระยะเวลา สอง turn นะครับแต่ว่า cooldown ก็คือ สี่ turn เท่ากับว่าจะเคลื่อนที่ได้ดีแค่ สอง turn นะครับส่วนอีก สอง turn ก็คือเคลื่อนที่ปกติ ที่ rank สามนะครับจะเป็นการตั้งป้อม alert ก็คือตั้งป้อมนะครับเมื่อศัตรูเข้ามาอยู่ในระยะพื้นที่ของ alert เนี่ยจะทำการโจมตีใส่นะครับด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะแล้วก็ขัดจังหวะ action ของศัตรูด้วย ยิงสูงต่ำได้มากกว่า ห้า ช่องนะครับ ก็คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่ง burst จะเป็นการเน้นการสร้าง damage นะครับแบบเต็มๆแล้วก็เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างอิสระ ในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการตั้งป้อมอยู่กับที่ แล้วก็เคลื่อนที่ไปในพื้นที่ที่ศัตรูไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับ เอาง่ายๆว่าชอบเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ damage แรงๆให้เลือกฝั่งซ้าย burst ซึ่งผมก็เลือกฝั่ง burst นะส่วนถ้าเกิดใครชอบตั้งป้อมอยู่กับที่นะครับก็ให้เลือกฝั่งขวาเป็น alert skill พื้นฐานนะครับจะมีการโจมตีปกติเนี่ยเป็น curve ก็คือยิงแบบวิถีโค้งนะครับข้ามสิ่งกีดขวางทุกอย่างนะครับด้วย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ physical damage แล้วก็ท่า skill นะครับที่ระยะสูงสุดคือ สี่ ช่องเนี่ยใช้ค่า cost เอ็น อาร์ จี สอง หน่วยนะครับอันนี้จะยิงเป็นการยิงสกัดขาด้วย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ physical damage นะครับแล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวลดลงนะครับ สอง ช่องเป็นเวลา สอง turn โดยรวมแล้วตัวยิงไกลเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะไม่ว่าจะเป็นการยิงถังระเบิดนะครับหรือว่ายิงสกัดพื้นที่อะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวแจกที่เป็นสาย Assassin หรือว่า Seeker นะครับก็คือเจ้า Crimson Falcon เนี่ยมันจะให้ฟรีๆอยู่แล้วนะครับสามดาวทำให้โจมตีนะครับพวกที่อยู่ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับแรงขึ้นก็คือสูงสุดที่ สาม ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็สามารถถอย move ออกมาหนีได้หลังจากสังหารศัตรูด้วย สำหรับเจ้า Crimson Falcon นะครับถึงแม้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีในช่วงแรกเนี่ยแต่ว่าเป็นระดับ Epic ไม่แนะนำให้อัพ rank นะครับ และเมื่อคุณเล่นถึง Chapter สองนะครับคุณจะได้อาวุธทองนะครับที่เป็นมีดของสายนี้มาด้วยทำให้โจมตีนะครับด้านหลัง critical เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์สามารถอัพเลเวล ยี่สิบ แล้วก็ใส่ให้ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวที่ดีกว่าที่เป็นตู้ตอนนี้ก็คือเจ้าโคนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ Crimson Falcon นะ อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นตัวแจกฟรีนะครับ สาย Seeker ที่ใช้ได้ดีในช่วงต้นๆ เท่ากับว่าเกมนี้สายฟรีสายเติมน้อยนะครับคุณจะมีตัว starter ที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับ ดังต่อไปนี้ประกอบไปด้วยตัวแท้งไมท่าตัวยิงไกลเฟคอลนะครับ ตัวล้วงหลัง Crimson Falcon แล้วก็หาพระดีๆสักตัวนะครับ อย่างเจ้าแองเจิลที่เป็นพระราคา สามสิบห้า บาท กับการันตีตัวทองตัวแรกนะครับ ตัวไหนก็ได้ คุณก็จะได้ทีม starter นะครับที่ใช้ได้ดีมากๆแล้ว ห้า ตัวแรก ที่สำคัญนะครับสายพระเนี่ยจะมีไอเทมตามเนื้อเรื่องให้ก็คือเป็นอุปกรณ์ป้องกันสีทองนะครับสำหรับสายพระที่สามารถฮิวให้กับตัวเองได้นะครับเป็นเวลาหนึ่งครั้ง ทีนี้เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนนะครับของทีม starter ที่เล่นได้ดีมากๆนะครับ ผมขอเอาด่าน สองขีดสาม ที่ระดับความยากคือเลเวล ยี่สิบ ให้ดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์ สาม ดาวนะครับ อันนี้ผมไปอัพมาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นแบบ auto สามารถผ่านได้แบบง่ายๆไหม มาแล้วก็ลุยกันเลย กด auto ไปเลยนะครับ
次は私の番。
叩き潰してくれよ。
次のターゲットはドイツだ。
礼を言う。
次は私の番。
叩き潰してくれよ。この調子だ。
次のターゲットはドイツだ。
礼を言う。
次は私の番。
叩き潰してくれよ。
次のターゲットはドイツだ。
礼を言う。
ありがとう。次は私の番。私やりましょう。
叩き潰してくれよ。
次のターゲットはドイツだ。
礼を言う。
次は私の番。ありがとう。
礼を言う。
次のターゲットはドイツだ。
礼を言う。
どうも。
次は私の番。
叩き潰してくれよ。勝利こそ軍人の使命である。
どうも。
เรียบร้อยนะครับ เก็บสามดาวไปได้เป็นที่เรียบร้อย
いざ次の戦に備えるべし。
ก็มาแนะนำตัวฟรีดีๆนะครับในช่วงต้นเกมสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ